สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ สบายดีทั้งพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็พี่น้องฝั่งลาวเด้อค่ะเนาะ มื้อนี้เนาะ เพ็ญก็จะเอาแนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวแล้วก็ของย่าขวัญนะคะ มาฝากมาต้อน FC ทางช่องเนาะ ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทาง เพ็ญก็ขอมาคุยกับ FC แน่เนาะ คิดฮอดคิดถึงคือกันเนาะ <laughs> ก็เป็นจั่งใดนะคะ FC เมื่อวานนี้มีผู้ใดถูกแน่ค่ะเนาะ ก็เมื่อวานนี้ของพี่พหัสก็เข้าแค่ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ เข้าทั้งสองตัวเลยเนาะของพี่พหัส ส่วนของเซียนเชียงใหม่เนาะ ก็เข้าตัววิ่งตัวรูดคือกัน จับคู่พลาดไปทั้งสองคนเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะ มื้อนี้เพิ่นให้มาแล้วก็แก้มือใหม่เนาะ ก็ของปู่ 40 ก็เข้าเนาะ เข้าทั้ง 92 91 เนาะค่ะ ของปู่ 40 นะคะ FC แล้วของย่าขวัญเนาะ เมื่อวานนี้เข้า 98 เข้า 92 แต่ว่าเพ็ญบ่ได้ลงทางช่อง YouTube ให้ FC ทั้งช่องเนาะ เพราะว่ามาช้าเนาะ ย่าขวัญเพิ่นมีธุระไปรับลูกชายเพิ่นอยู่ที่สนามบินอุดรเนาะ เมื่อวานนี้ก็เลยบ่ได้เอามาลงให้ FC ทั้งช่องเนาะ ลูกเพิ่นมาแต่เกาหลีเนาะ ย่าขวัญเพิ่นไปรับลูกชายเพิ่น เพิ่นมาช้าประมาณบ่าย 3 เนาะ เพิ่นเอามาให้เพ็ญ เพ็ญก็ลงแค่ทางกลุ่มให้ FC ทั้งช่องเนาะ ผู้ใดอยู่ในกลุ่มก็คงจะเห็นเนาะว่าของย่าขวัญเข้าเมื่อวานนี้เนาะ มื้อนี้เพิ่นก็ให้มาแล้วค่ะ ก็ FC จ้า พี่น้องฝั่งไทย พี่น้องฝั่งลาวค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องคำแพง channel ให้แม่เพ็ญด้วยเด้อค่ะเนาะ ฝากช่องน้อยๆ ไว้กับ FC ทางช่องเนาะ กับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว กดไลค์กดหัวใจให้แม่เพ็ญด้วยนะเนาะ ก็ผู้ใดเนาะสนใจจะบูชาพญาเล็บครุฑของปู่ 40 แล้วก็ขอครีมแคลเซียม ยาตาเนาะค่ะ ครีมแก้ฝ้าเนาะ แล้วก็แคลเซียมบำรุงกระดูกเนาะ แก้ปวดหลังปวดเอว แก้ปวดเข่าเนาะ ผู้ใดมีผู้เฒ่าผู้แก่มักปวดหลังปวดเอวเนาะ บ่ว่าแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ เด็กหนุ่มเด็กน้อยผู้ใดปวดหลังปวดเอวปวดกระดูกก็กินได้เนาะ บ่แม่นเด็กน้อยเด้ ก็ประมาณ 10 20 ปีขึ้นไปพุ้นล่ะเนาะ เด็กน้อยหลายๆ ก็บ่อยากให้กินเนาะ ส่วนยาตาเนาะ ผู้ใดมีต้อกระจก ตาฝ้าฟางเนาะ ก็สั่งไปกินได้เนาะ บำรุงสายตาไปด้วยเนาะค่ะ เอา ก็ มื้อนี้เนาะ ของย่าขวัญกับของอาจารย์ไสวมาคู่กัน ส่วนของเซียนศรีสะเกษยังบ่ได้เนาะค่ะ ถ้าได้ก็จะเอาลงพร้อมของปู่ 40 ปู่ 45 พุ้นล่ะค่ะ FC เดี๋ยวเพ็ญจะพา FC ไปเบิ่งแนวทางของย่าขวัญแล้วก็ของอาจารย์ไสวกันเลยค่ะเนาะ ว่ามื้อนี้เพิ่นจะได้ตัวใดค่ะ นี่ค่ะ FC ทั้งช่องค่ะ แนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวเนาะ ของเมื่อวานนี้เข้าแค่ตัววิ่งตัวรูดเนาะ ของอาจารย์ไสว ส่วนตัวจับคู่บ่เข้าเนาะ ส่วนตัวประกบอาจารย์ไสวบอกว่ามันชอบมาด้วยกันเนาะ เมื่อวานนี้ส่วนตัวประกบมาด้วยกันเลยเนาะค่ะ ของอาจารย์ไสวเนาะ นี่ค่ะ วันนี้อาจารย์ไสวให้มาวิ่งรูด 9 กับ 8 เนาะค่ะ วิ่งรูด 9 กับ 8 เด่น 9 เนาะค่ะ รอง 8 นะคะ ตัววิ่งตัวรูดเด่น 9 รอง 8 เด้อค่ะ นี่ค่ะ ส่วนตัวประกบก็มี 0 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 เนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทางวิ่งรูดฮานอยของอาจารย์ไสว ให้มาวิ่ง 9 กับ 8 นะคะ วิ่งรูด 9 กับ 8 เด่นที่ 9 รอง 8 นะคะ ส่วนตัวประกบก็มี 0 มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 เนาะค่ะ วันที่ 19 มีนาคม พ.ศ. 2566 เนาะ ของอาจารย์ไสว แคปหน้าจอเด้อค่ะ FC นี่ค่ะ ของอาจารย์ไสวได้ไปแล้วค่ะ มาเบิ่งต่อของย่าขวัญเลยค่ะ ว่าจะได้ตัวใดเนาะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญวันนี้เนาะ เมื่อวานนี้ของย่าขวัญเข้าเนาะค่ะ เข้าสองนอยเนาะค่ะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญวันนี้ เพิ่นจับคู่ให้มา 92 98 95 75 97 25 78 68 98 เนาะค่ะ ส่วนตัวเน้นของเพิ่นก็มี 92 98 95 75 เนาะค่ะ ตัวเน้นของเพิ่นกับที่วงกลมสีแดงให้เด้อค่ะ ค่ะ ตัวเน้นมีสี่คู่เนาะค่ะ ส่วนตัวรองก็มีห้าคู่ค่ะ อิหยังล่ะลูก แม่เฮ็ดงานอยู่ค่ะ พี่ฝนเว้ากับน้องแน่ค่ะ ให้พี่ฝนทำให้เด้อ น้องจะเอาหยังคะ นี่ค่ะ แนวทางฮานอยของย่าขวัญวันนี้ วิ่งรูด ไม่มีวิ่งรูดนะ ขอโทษ จับคู่ให้ 92 98 แล้วก็ 95 75 97 25 78 68 94 นะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ส่วนตัวเน้นก็มี 92 97 แล้วก็ 95 75 เนาะค่ะ ของย่าขวัญวันนี้ เน้นสี่คู่เนาะค่ะ ตัวรองก็มีห้าคู่ค่ะ ก็เข้าดีอยู่เนาะ ของย่าขวัญเข้าเกือบทุกมื้อเนาะ นี่ค่ะ เอาไปเป็นแนวทางกันเด้อค่ะ มาเทียบใส่กันค่ะ ว่าตัววิ่งตัวรูดตรงกันกับของคล้ายๆ กันบ่ ให้ FC ทั้งช่องเลือกเอาค่ะ นี่ค่ะ 9 คือกันเนาะ 9 มาแฮงคือกันเนาะค่ะ มี 9 มี 8 คือกันเด้อ FC ทั้งช่องค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ มืดบ่ค่ะ FC มันคือมืดเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดค่ะเด้อค่ะ FC ให้ FC ทั้งช่องเอาไปพิจารณากันเอาเนาะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางของอาจารย์ไสว ของย่าขวัญ ของพี่ประหัตถ์ ของเซียนเชียงใหม่ ของปู่ 40 ปู่ 45 แล้วก็เซียนศรีสะเกษเนาะค่ะ ของทุกๆ ท่านให้มาก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ เบิ่งคำแพงต่อค่ะ คำแพงทำอะไรอยู่ หืม หืม ทั้งเล่นทั้งกิน เอ้า เฮ็ดหยังอยู่นี่ หืม อย่ามา <laughs> อย่ามา อ่ะ หวัดดีจ้าก่อน ขอบคุณ FC ให้แม่หน่อย อ่ะ ขอบคุณจ้า <laughs> อ่ะ ขอบคุณจ้า เร็ว เร็ว คำแพง โอ้ ผมเพิ่น นี่ค่ะ <laughs> อ่ะ อย่าเหยียบ อย่าเฮ็ด มันสิแตกให้เอื้อย ของเอื้อยเด้น่ะ เนาะ คำแพงขี้ดื้อมากเลยค่ะ อ่ะ เต้นดู เต้นดู อ่ะ เต้นให้ FC เบิ่งแหน่ อ่ะ ลมพัดตึงเร็ว เร็ว เต้นดู อ่ะ ลมพัดตึงเร็ว งัดทางงัดเร็ว ยามเพิ่นบ่อยากเต้นเนาะ ยามเพิ่นอยากเต้นอยู่ซื่อๆ ก็เต้น งึดหลาย เต้นให้ FC เบิ่งแหน่ คำแพงจ๋า อีหล่าบ่คิดฮอด FC บ่ หือ อีหล่าบ่คิดฮอด FC ทั้งช่องบ่ เมื่อวานนี้นอนเบิดมื้อเนาะ บ่ได้ถ่าย บ่ได้ออกกล้องกับแม่เลย ผู้ใดคิดฮอดคำแพงกดไลค์กดแชร์ให้คำแพงได้เด้อค่ะเนาะ คำแพง ไม่สนใจ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ จะไม่ซื้อนมให้เลย คนขี้ดื้อนี่นะ จะไม่ซื้อนมขนมให้นะ นะ นะ ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย <laughs> หุ่นเนี่ยค่ะ โอ้ย คำแพงเอ่ย นั่งสวยๆ นั่งสวยๆ ทำไมนั่งอย่างนั้นคะ นี่นะ เอาสุดท้ายแล้วนะคะ เพ็ญก็ขออวยพรให้ FC ทั้งช่องทุกๆ ท่านนะคะ เฮงๆ รวยๆ ไปด้วยกันกับแนวทางฮานอยของอาจารย์ไสวแล้วก็ย่าขวัญเด้อค่ะ เนาะ เพ็ญก็ขออวยพรให้อาจารย์ไสว ย่าขวัญ แล้วก็ FC ทุกๆ ท่าน สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ไปด้วยกันทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ค่ะ ได้ตัวดีตัวเด็ดไปแล้วก็อย่าลืมเข้าไปสั่งซื้อได้ที่บ้านเฮงทรัพย์ 88 นะคะ ตำไทยตำลาวเนาะ ตำมั่วตำซั่วได้เบิดทุกอย่างนะคะ สั่งได้เบิดทุกอย่างค่ะ ค่ะ เอาคลิปนี้ก็ขอลา FC ไปเพียงเท่านี้ค่ะ ไม่ยังละลูก เสียงอีหยัง ค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะนะ ข้าวค่ะ ข้าวสารจะฝากไปให้น้องอยู่กรุงเทพฯ จ้ะ FC น้องสาวเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เนาะ สีข้าวสารฝากไปให้จ้ะ เอาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ